เลขดังมากทะเบียนรถบิ๊กป้อมลงพื้นที่ระนอง สวัสดีครับ สมพร Channel ครับ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงนะครับ พร้อมด้วยพลเอกชาติชายช้างมงคลนะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ และคณะนะฮะ ได้เดินทางไปตรวจราชการติดตามงานด้านการป้องกันนะครับชายแดนที่ท่าเรือนะครับหัวถนนหมู่สามตำบลน้ำจืดนะฮะอำเภอกะนะครับบุรีจังหวัดนะครับระนองนะฮะ โดยนะครับได้รับฟังการบรรยายสรุปงานด้านการป้องกันชายแดนนะครับจากที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรีนะครับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า นะฮะหน่วยคอนชนนะครับจังหวัดระนองนั่นเองนะฮะ สำหรับท่าเรือหัวถนนนั้นฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านชัยปูตำบลหมากรางอำเภอขมเหลาจีจังหวัดเกาะสองประเทศเมียนมานะฮะมีแม่น้ำกระบุรีนะครับกั้นเขตแดนระหว่างไทยเมียนมานะฮะซึ่งเป็นพื้นที่ดังกล่าวนะครับเป็นจุดผ่านแดนชั่วคราวที่ไทยและชาวเมียนมานะฮะใช้เรือหางยาวในการข้ามฝั่งไปมาหาสู่กันมีการติดต่อค้าขายนะฮะและเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะฮะ เช่นงานบุญงานประเพณีต่างๆนะครับเป็นต้นรวมทั้งการรักษาพยาบาลนะครับพื้นที่บริเวณชายแดนดังกล่าวไม่มีปัญหาด้านความขัดแย้งแต่ในช่วงการแพร่ระบาดนะครับได้มีการปิดนะครับจุดผ่านแดนชั่วคราวดังกล่าวนะฮะ ส่วนหมายเลขทะเบียนนะครับก็คือ แปดเก้าเก้าแปด นะฮะระนองนะครับที่นะครับร้อยเอกธรรมนัสได้กล่าวนะครับก่อนเดินทางกลับกับผู้สื่อข่าวนะฮะเป็นครั้งแรกที่เดินทางมาจังหวัดระนองนะฮะเป็นเมืองน่าอยู่อากาศดีพร้อมนะครับโปรยยาหอมทิ้งท้ายนะฮะ แล้วนะครับอ่าผมจะกลับมาช่วยชาวระนองอีกนะฮะนี่นะครับก็เป็นข่าวสารนะครับที่ผมนำมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับเป็นทะเบียนรถของนะครับรองนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับบิ๊กป้อมนะครับ ลงพื้นที่จังหวัดระนองนั่นครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดรูปกระดิ่งให้ผมทุกท่านด้วยครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปมากๆครับสวัสดีครับ